มาที่ค่ายเพลงน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ BB Records ครับก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่ Royal Paragon Hall เมื่อวันก่อนครับ หัวเรือใหญ่ของค่ายนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ คือคุณแก้วเบญจาเบญจรงคกุล คู่ชีวิตของคุณบุญชัยเบญจรงคกุล อดีตเจ้าของค่ายโทรศัพท์มือถือ ดี แท็ก นั่นเองนะครับที่มานั่งแท่นที่ปรึกษาบริษัทเพลงให้กับคุณแก้วด้วยนะครับ คุณแก้วเบญจานะครับเคยแสดงภาพยนตร์มาหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าที่เป็นที่จับจดจำได้นะครับก็จะเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องเปรียวคู่กับคุณจิ๊บวสุแสงสินแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับคุณแก้วเบญจาใช้เวลากว่า สาม ปีเต็มทุ่มทุนกว่าหลายร้อยล้านบาทนะครับเพื่อเปิดค่ายเพลงนี้ครับงานนี้ก็มีบรรดาคนดังในแวดวงธุรกิจแวดวงไฮโซแวดวงเพลงนะครับซึ่งก็มีคุณชมพูฟรุตตี้คุณติ๊กชีโร่คุณจิ๊บวสุเจนนิเฟอร์คิมนะครับมาร่วมแสดงความยินดีด้วยครับไฮไลท์ก็คือการแสดงเปิดตัวของศิลปินหน้าใหม่ทั้ง สิบสาม เบอร์นะครับมี สาม แนวเพลงด้วยกันก็คือป๊อปร็อกและลูกทุ่งครับทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มก็มีจอร์จเบนทูปกระจ่างนะครับกับบทเพลงแนวป๊อปและมีซิงเกิลเพลงแรกด้วยครับเบื่อคำขอโทษนอกจากนี้ก็ยังมีน้องโน้ตมหัศจรรย์มาศศรีนะครับนักร้องลูกทุ่งที่เคยผ่านเวทีประกวดเดอะซิงเกอร์แล้วก็มีผลงานละครทางช่องสามมาแล้วด้วยคนนี้เนี่ยนะครับเช่นเดียวกับแพทริกนิพัฒน์เจริญผลครับที่กำลังมีผลงาน Sport Ranger สอง กับทางช่องสามเหมือนกันครับแล้วก็ทายาทนักร้อง ชื่อดังนะครับคุณพงศักดิ์สวนศรีก็คือน้องทรายหทัยชนกสวนศรีศิลปินลูกทุ่งอีกเบอร์ในค่ายด้วยครับส่วนศิลปินคนอื่นๆนะครับก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับเพราะว่าเคยผ่านเวทีการประกวดมาแล้วหลายท่านเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ายนี้ก็มีโปรดิวเซอร์ฝีมือดีมากมายนะครับนำทีมโดยพี่ป้อมอภิชัยเย็นภูลสุขแล้วก็พี่ดุกคาราบาวนะครับและอีกหลายท่านมาสร้างสรรค์ผลงานสังเกตว่า
ค่ะ